สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนล นะครับ ตอนนี้เต่าทองพามาดูอะไรเขาทำอะไรกันเยอะแยะเลยนะที่ พุทธสถานบ้านลุงพลแห่งนี้นะครับ มีนางรำแต่งตัวสวยๆมามากมายหลายคนเลยนะครับ เกิดอะไรขึ้นเนาะ <laughs>
งานหลักของวันนี้ ของมีวันละรอบก็ยังมี
หลังจากมีการขึงรั้วนะครับล้อมรอบไปแล้ว ทางการได้มาขึงรั้วไว้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็มีการรำ สวัสดีครับสาวนา
สวัสดีค่ะ
สเตชั่นนะฮะ
ช่องหนูนาพามาดูองค์ปู่พญานาคนะคะ
วันนี้มาดูหลังจากที่มีการขึงรั้วของเจ้าหน้าที่แล้วนะครับ เพื่อความปลอดภัยของชาวบ้าน เราก็มาอยู่รอบๆนอกนะฮะขององค์พ่อปู่นะครับ ก็เป็นพลาสติกธรรมดานะครับ ไม่ใช่อะไรรั้วพลาสติกนะครับ เพื่อความปลอดภัยไม่ให้ผู้คนเข้าไปพลุกพล่านธรรมดาครับ
คนนี้ โอ้โหอันนี้เต็งหนึ่งเด้ออันนี้เต็งหนึ่ง เต็งหนึ่ง ปลอง
คนนี้สละสิทธิ์ได้ไหมครับ
อ้าว
อ๋อ FC ที่ไหนเนี่ย
ไปนั่งบักเล่มาจะไปหา อันได้เขียน
มีการไหว้ข้าวของเยอะมากเลยครับพี่น้อง อันนี้ FC ที่ไหนครับผมเนี่ย
ค่ะ
FC ที่ไหนครับผม
อ๋อถามยาย
อ๋อ มีการไหว้ข้าวของเยอะแยะมากเลยนะครับพี่น้อง ยังไม่หมดเลยนะยังไม่หมดนะ มีทั้งกล้วย ผลไม้สับปะรด
ไม่อยากจะเชื่อเลย ของผมหรือเปล่า จอดหน้าบ้านลุงนะฮะ โอ้จอดหน้าบ้านลุง ทุกท่านจอดหน้าบ้านลุง มันคืออะไร
24 มิถุนายนนะครับ พุทธศักราช 2564 นะครับ ประกาศแปลงตรวจยึดตามคดีอาญา ที่ 19/2564 ยึดทรัพย์ 12/2564 ตามปจวข้อ 1 เวลา 18 ลงวันที่ 27 มกราคม พุทธศักราช 2564 นะครับ พื้นที่ตรวจยึดในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าดงภูพานตามกฎกระทรวงนะครับท้องที่บ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอหนองหลวงจังหวัดมุกดาหารอาศัยอำนาจตามมาตรา 25 แห่งพรบป่าสงวนแห่งชาติ 2507 เขตป่าสงวนแห่งชาติผู้ให้พวกกระทำผิดพร้อมวานออกหรืองดเว้นการกระทำใดๆในพื้นที่ตรวจยึด ห้ามไม่ให้บุคคลใดเข้าพื้นที่ตรวจยึดก่อนรับอำนาจจากพนักงานเจ้าที่โดย หน่วยป้องกันรักษาป่าที่มห.ดงหลวงบันทึกประกาศ 24 มิย.2564 นะครับ สวัสดีครับ
ใครอยู่สามแยก
อันนี้ก็อยู่ในระหว่างการเตรียมตัวไหว้นะครับ
นี่แน่
ของก็หลายหลายมากมายเลยนะครับ ยังจัดไม่เสร็จเลย ย่า FC ที่ไหนครับย่า
จ้า
ย่า FC ที่ไหน ช่องเพชรสมรทีวีอ๋อขอบคุณครับเพชรสมรทีวี
มาแล้วบอกบักเล่นะเฮ้ย
เพชรสมรทีวี
นี่ว่ามันเฮาไปเอาแล้วเฮาไปเอามันไม่ได้รถ ก็เขารถเขาไปลาบมามัน
เพชรสมรทีวีเป็นเจ้าภาพนางรำวันนี้นะครับ
อันปลาเจ้าน่ะไม่ได้เอามาบ่ในเลย เอามาลงนี่ละล่ำละได้ล่ำมันพรุ่งนี้จบแล้วก็ล่ำของเฮา ล่ำพรุ่งนี้แล้วก็ล่ำของเฮาต่อ นอนมาเอาข้าวเด็กมันจะเฮาไปนอน สวัสดีจ้า
ไปลกกาซอยแม่พี่เลยเด้อ ไปลกกาซอยแม่พี่เด้อมือ ไปลกเขากาหน้าตาซาดนะ ไปลกกาหน้าตาซาดกาเราเหลือนะ
พอแล้วจ้ะ
ว่าคุณแม่พี่ ไม่เอา ไปลกก็ไม่เอา
ยังลกแล้วยังลกนะกันนั้นสักก้อนน้อยไปพูดจะได้สองสาม มีน้ำเยอะแยะ น่าจะได้อยู่หรอ
ได้พ่อ ไปเลยว่า กามันงาม
ทำไมไม่แต่งมา โอ้ย
พาแต่เล่นเอาพี่
อันนี้ก็ยาชิดเตรียมตัวแล้วนะครับ เตรียมตัวจะจุดไหว้แล้วนะครับ โอเค เพชรสมรทีวี
มาแล้ว
ครับ
อันนี้คือผลไม้ ผลไม้ทั้งหมดตัวนี้ค่ะ อันนี้คน อันนี้ของคุณมานาให้เด็กน้อยอันนี้ ตัวเด็กน้อยลำ